สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ นิวมูนในราศีพิจิกเรือนที่ หก นะคะ เรือนที่ หก หมายถึงเรือนสุขภาพการงานนะคะ คุณอาจจะสนใจใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ หา อาจจะทำอาหารทานเองนะคะ หาอาหารที่แบบเขาเรียกว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้ารองานอยู่มีโอกาสงานนะคะ งานเก่าๆนะคะ มีโอกาสที่บริษัทเก่าๆ มีโอกาสติดต่อกลับมามากๆนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมังกรเรือนที่ แปด นะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ดาวศุกร์เขาถอยหลังนะคะ ในมังกรนะคะ ที่ สิบเอ็ด องศา เรือนที่ แปด หมายถึงเขาเรียกว่าเรือนของ ความลับเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินก็เงินของคนอื่น เงินตกเบิกเงินประกันก็คือมีโอกาสได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสโชคดีในเรื่องราวของการเงินนะคะ ถ้าเกิดคุณรอเงินอยู่ แต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ความรักที่เป็นความลับเนี่ยมีโอกาสถูกเปิดเผยได้ หรือตัวคุณเองถ้าเกิดคุณมีความรักที่เป็นความลับแบบนั้นเนี่ย ก็คือคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยอาจจะรู้นะคะ หรือว่าใครที่กำลัง อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ หลังวันที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยมีโอกาสที่มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใครที่ไม่ใช่นะคะ มีโอกาสไปมากๆนะคะ มีโอกาสจบนะคะ และจบแล้วก็คือได้คนรักใหม่ <laughs> พอดีเลย เพราะว่ามันมี Ace of Cups ขึ้นมา แล้วเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมี Full Moon New Moon นะคะ ใน ในบ้านของคุณเอง แล้วก็เรือนตรงข้ามของคุณด้วยนะคะ มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ และทีนี้วันที่ สิบเก้า นะคะ มี Full Moon Lunar Eclipse ในราศีพฤษภเรือนที่ สิบสอง อย่างที่บอกว่าเรือนที่ สิบสอง เนี่ยเป็นเรือนของ เอ่อ อดีต เรื่องของความลับ ถ้าคุณมีความลับก็อย่างที่บอกนะคะ ว่ามี มีโอกาสที่จะถูกเปิดเผย แต่ถ้าใครมีความลับกับคุณ คุณก็มีโอกาสได้รู้นะคะ คน คนที่มีดาวศุกร์อยู่ปลายองศานะคะ ของ ราศีเมถุนนะคะ จะโดนเนปจูนอยู่บางครั้งเนี่ย ความรักที่คุณเจออาจจะเจอแบบ ความรักที่มันไม่ชัดเจนนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยคือ คิดในด้านดีมองในด้านดีของคนรักมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่มันเกิดดาวในเรือน สิบสอง หรือเรือนที่ แปด แบบนี้ มันอาจจะทำให้คุณคิด มองถึงด้านความเป็นจริงมากขึ้น มีไพ่เดอะซันมาแล้วนะคะ แสงสว่างมาแล้วนะคะ ก็คือ คุณอาจจะตัดสินใจอยู่ภายใต้เงาจันทร์นะคะ ก็คือดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนเนาะ ก็ คิดว่านะคะ หลังจากที่ ดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยมีโอกาสมากๆที่คุณจะตัดสินใจให้มันแบบ เอ่อชัดเจนไปเลยนะคะ เพราะว่ามี หกถ้วยเข้ามาถึงสองใบอีกแล้วนะคะ ราศีก่อนก็จะเป็น The Sun นะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เวลาที่เราเปิดไพ่แล้ว ไพ่มันขึ้นซ้ำแบบนี้ เรามาดูในเรื่องราวของการงานกันดีกว่านะคะ ด้วยการอ่านไพ่ มีโอกาสนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ การตัดสินใจ คือคุณอาจจะตัดสินใจว่า คุณจะทำงานที่ไหนดี ประมาณว่าอาจจะมี offer เข้ามาสองอันนะคะ สองอัน คุณอาจจะเลือก แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะมีกำแพงให้กับตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณลองปรึกษาครอบครัวดูนะคะ ลองปรึกษาดู บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะได้ความเขาเรียกว่า ความคิดความเห็นที่แตกต่างออกไปดีกว่าคิดคนเดียวนะคะ แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยมี judgment นะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณอยู่ในงานที่คุณรู้สึกว่า มันมันเหนื่อย มันไม่อยากทำต่อแล้วนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ งานที่คุณเคยทำมาก่อน หรือบริษัทเก่าๆที่คุณเคยทำแล้วคุณออกมา แล้วคุณรู้สึกว่าที่ใหม่เนี่ยมัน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 ไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ คุณลองติดต่อไปที่เก่านะคะ มีโอกาสที่มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Hierophant คือไพ่ของปาฏิหาริย์ ไพ่ของ Miracle นะคะ ก็คือมีโอกาสที่บริษัทเก่าๆนี้นะคะ จะเขาเรียกว่า say yes คือกลับมาเลยนะคะ <laughs> ลักษณะประมาณนั้น ก็คือ มีโอกาสโชคดีเรื่องงานนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อนะคะ อาจจะต่อจะต้องรอ ช่วงดาวเดิน จังหวะที่ดีกว่านี้ อาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาคม ตอนที่มันมี full moon new moon นะคะ ในเรือนบ้านคุณและเรือนตรงข้ามนั่นเอง ถ้าเกิดเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่มีการติดต่อมานะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมานะคะ ในเรื่องของการงาน ก็คือถ้าเกิดคุณยังทำงานที่เดิมนะคะ มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน และทีนี้ในเรื่องราวของความรักนะคะ มีโอกาสจบกับความรักที่มันเขาเรียกว่าไปไปมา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 หายหายนะคะ เพราะว่าสี่ดาบหมายถึงการไม่ติดต่อนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีกำแพงขึ้นมาในความรักของคุณเนี่ย อุปสรรค อาจจะมาจากทางครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของการงานก็ตามก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณมันเป็นอุปสรรคทั้งหมด แล้วความรักเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่ไปไปมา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 หายหายนะคะ ด้วยความที่ The Hierophant เนี่ยหมายถึงคนพฤษภนั่นเองนะคะ และทีนี้พฤษภอ่ะก็เป็นเรือนสิบสองของคุณด้วย นะคะ Page of Pentacles ก็เป็นตัวแทนของไพ่ชาวราศีธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกร แต่คนคนนี้นะคะมีโอกาสกลับมามากๆ อยากจะบอกคุณว่าถ้าเกิดเขากลับมา นะคะ เขาคนนั้นแหละเป็นคู่ของคุณนะคะ เนปจูนไม่ใช่ไม่ดีอย่างเดียวนะ เวลาที่เขาโดนคุณมีโอกาสเจอเนื้อคู่ที่เป็น soulmate ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเปิดใจกว้างๆนะคะ ถ้าเกิดเขากลับมานะคะ ก็คุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะไปได้ แต่ถ้าเกิดความรักครั้งนี้มันมาถึงทางตันแล้วค่ะนะ มันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ คุณมีโอกาสเจอคู่ใหม่ ก็คือเป็นลักษณะของชาวราศีธาตุไฟก็คือ เอ่อ เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค ก็สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคู่แบบไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝัน อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก หรือครอบครัวแนะนำมาให้รู้จักกันนะคะ เป็นลักษณะของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนู แล้วก็พฤษภ แล้วก็ราศีธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็คือ พฤษภกันมังกรนะคะ ลักษณะแบบนั้น มีโอกาสเจอกันใน อืม สถานที่ใกล้น้ำนะคะ มีไพ่ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำสองใบนะคะ ก็ มีโอกาสมากๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ว่าก็ขอเตือนคุณว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลิกกันดีแล้วก็ก็ดีนะคะ แต่เขายังไม่เลิกกันอย่าเพิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนแบบนั้นเนาะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวจะอัพคลิปความรัก อย่างเดียวของชาวราศีเมถุนดาวศุกร์ในเมถุนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ